สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดอีกทั้งแปดและเก้าสิบอีกทั้งแปดและเก้าสิบมามามา สวัสดี สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพลันฉันได้พบเธอโอลันลาโอลันลาลันลา โอลันลาโอลันลาลันลา สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ครูนัทจะพาเด็กๆมารู้จักที่เลขเจ็ดกันนะคะเด็กจำได้ไหมเลขเจ็ดเหมือนอะไรเอ่ย เหมือนอะไรนะคะ เหมือนขวานใช่ไหมคะเก่งมากเลยเลขเจ็ดเหมือนขวานนะคะเขียนเป็นเส้นตรงไว้ข้างบนแล้วก็ขีดเฉียงลงมาข้างล่างใช่ไหมคะวันนี้ครูนัทจะให้เด็กรู้จักเลขเจ็ดผ่านการฝึกวางฝาขวดน้ำแบบนี้นะคะครูนัทคิดว่าที่บ้านเด็กๆมีทุกบ้านใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ช่วยเตรียมฝาขวดน้ำหรือว่าสิ่งของอะไรก็ได้นะคะที่มีอยู่ที่บ้านให้เด็กๆนำมาวางบนเลขเจ็ดกัน ถ้าพร้อมแล้วเรามาฝึกทำกิจกรรมกันเลยนะคะ เลขเจ็ดของครูนัทเสร็จแล้วนะคะแล้วของเด็กๆล่ะคะเสร็จหรือยังถ้าเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคลิปรูปภาพน่ารักน่ารักมาให้ครูนัทดูด้วยนะคะและวันนี้ครูนัทก็ยังมีใบกิจกรรมตัวเลขเจ็ดนะคะให้เด็กนำไปฝึกเขียนตามรอยปะและระบายสีภาพให้สวยงามนำกลับมาส่งครูนัทในวันเปิดเรียนกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ